สนามได้นะครับแล้วก็ใครถ้าใครไม่สะดวก
ถูกต้องครับ
ช่วยแชร์ออกไป นะตอนนี้พันเจ็ดร้อยคนนะ
เค หก battle ตอนไหนครับ เค หกรอบใหม่นะครับ
งานหน้าสนามหน้าวันที่
ถูกต้องครับ
คู่แรกตันหกรอบสิบหกคันครับ
คือ แปด
เพื่อเป็นรถสไลด์ครับ
คัดรอบแปดคัน
บายบายน้อง
อูแม็กแม็กซิ่งครับ แล้วก็เบิร์ด คลองสิบเอ็ด
เพื่อเพื่อ
ชนะเข้ารอบแปดคันนะครับ
ไปดูการแข่งขันดีกว่าครับ
เอาละครับคู่แรกของการ battle ในรุ่นนี้ครับ King Drag สี่พันพันหกร้อยกิโลกรัม
Track A ครับอู่แม็กแม็กซิ่งครับ ส่วน track B ครับเอ่อเบิร์ดหนุ่ย and เบิร์ดคลองสิบเอ็ด
หรือรุ่นอะไรครับพี่เราเรียก
ในรุ่นของตันหก
battle ในคู่แรก สี่พัน
ออกไปแบบ
โอ้ยงานเข้าแล้วครับรถมีอาการครับออกไปเลยครับ
สิบจุดเก้าเก้าเก้าครับ track A ครับแม็กแม็กซิ่งเข้ารอบครับ ออกหกสิบฟุตไม่ดีครับหนึ่ง
โอ้ออกไปเหมือนจะ
เอ่อสองศูนย์เจ็ดห้าครับหนึ่งแปดเจ็ดเก้า track B ครับ
ลื่นนะแต่เหมือนออกไปแล้วลื่นรถไม่ไปเลยนะครับดูในเบิร์ดวิ่งออกไปเลยครับพอสักประมาณสักร้อยเมตรครับ
track B เสียหลักครับ
ของสุภาพมีเพลงครับ
มี
อ๋อ
วันนี้เจมส์จูเนอร์ครับ track B ครับส่วนเอ้ย
เริ่มแล้วเราเริ่มแล้ว
track A
เริ่มเล่นกูแล้ว
track B อู เอ เอ็น บ๊อบของเจ็ดครับ ในรุ่นของรถบ้านรถเหล็กตันหก
ครับเราอยู่ในโชว์เราภาคที่กัน
รอบสิบหกคันครับ
วันนี้เราต้องจับ
ชนะเข้าไปรอบแปดคัน
ยำใช่ไหมไม่รู้สู้เหรอ
track แตกครับ รอสักครู่
หน้า All New สองพันยี่สิบนะครับไปดูได้เลยนะครับติดสติ๊กเกอร์ข้างๆว่า อาร์ตแปดริ้วครับดังครับเจ็ดนะครับดังครับเจ็ดนะครับ
ส่วนท่านใดอยากมานั่งชมกันสดก็มาได้เลยนะครับมาลุ้นกัน battle กันในคู่ที่สองของรุ่นแรกครับคู่ที่สองครับในรุ่น
คู่ที่สอง
King Drag สี่พันพันหกร้อย
เอาแล้วครับ
เลนเอครับช่างปุ้ยเลนบี
เอแอนบ๊อบของเจ็ดครับ และดูครับใครจะได้ผ่านเข้ารอบแปดคันเป็นคันที่สองครับ เรียบร้อยครับ ฟาวครับ
เร็วกว่าใครไม่กลัวนะคนเร็วกว่าไฟครับ
โอ้ครับความจูพันลำครับ
พันลำเป็นรอบ
เอาครับ
บอกเลยครับบางคนเนี่ย ๆรำไปแพ้เลย รอบนี้มันเป็นรอบ Drag Battle ครับเป็น
Track A ครับ ช่างพด and ช่างพาร์ทนะครับ ส่วน track B ครับช่างต้อมโพแจ้ครับ
ช่างพาห้ามห้ามอ่านผิดนะ
ช่างพาเคยอ่านผิดไปว่าช่างพจน์
ผม ผมเคยอ่านผิดไปแล้วครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
ช่างพาดครับช่างพาดวงสวนกับนะครับพลาดเลย
เขาบอกว่าเนี่ยถ้าเราเข้าสนามนะครับ แสดงว่า
เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับใครจะ
หนึ่งหกสามแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งครับโอ้ track B จอดแล้วครับ ช่างพจน์และช่างพาร์ทครับ
โอ้เรียบร้อยครับแปรเบอร์ครับแท็กดีครับ
เข้ารอบแปดคันครับ สิบจุดหกหนึ่งศูนย์
โอ๊ย
ช่างพาร์ทอู่พจน์ครับ
โลกท้าย ว่า
track A ครับตั้มสุราเอกกีครับส่วน track B ครับอู่เอ็นป๊อปคองเจ็ดครับในรุ่นของตันหกรถเหล็กครับ
ครับ หัวเลย มือแอลเลย ที่ไหนไม่มี ครับ มีอะไร เรา ดีครับวลาพัฒฟาร์มเสนาช่องล่างสิครับ ทางด้านแท็กบีครับเอป๊อปของเจ็ดครับ
หนึ่งเจ็ดสามสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองครับ
เฮ้ยโอ้โหแล้วหายแล้วครับปูฟันยกไปแล้ว
ใครยกเอ่ย
ครับหมายเลขหนึ่งเก้าสองครับ
สิบจุดสี่สองศูนย์ครับ อูเอ็นป๊อปเข้ารอบแปดคันครับ
โอบ้า
track B ครับอู่ช่างพลคลองเจ๊กครับ
เจอกับหมายเลขหนึ่งแปดเจ็ดครับรัชตะราศีเกตครับช่างแป๊ะมหาชัยร้านใหม่ออโต้แบกช่างพลของเย็นตั้มคลาสสิกจูนใบป่าครับ
เมื่อสักครู่นี้เป็นคู่ที่
เป็นเอ็กเทอร์โบบ้าราเจจีครับไพบูลย์ชุกลักซิ่งเป็นผู้ขับครับส่วนทางด้านแดงบีครับรัชตะราศีเกตครับ อ๋อ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าสองศูนย์หกสี่ครับ อ้าว track A ยกไปแล้วครับ เทอร์โบบ้าครับ X เทอร์โบบ้าครับ
หนังชีวิต
ช่างพลเข้ารอบครับสิบเอ็ดหนึ่งสามห้าครับ
แปดเจ็ดครับได้ผ่านเข้ารอบครับรัชตะราศีเกตครับน้ำแข็ง
แบงค์ก้านยาว
เอนุบีเอลหกเอ็นเอซิ่งครับ
track A ครับ แบงค์พระรามห้า track B ครับ
แบงค์เจอแบงค์ครับวันเอเนซิ่งครับ
ลิควิดมอลลี่ครับ เอ้า ฟิลเทค
เข้าขาด
ลัคกี้ช็อปเลส
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
หนึ่งพันหกร้อยกิโลกรัม
คู่สุดท้ายรอบสิบหกคันครับคู่ก่อนหน้านี้ม
เอาละครับแบงีค์เจอแบงค์ครับแบงค์ก้านยาวกับแบงค์พระรามห้าครับ
บายไปหนึ่งคันครับช่างโดเลยเข้ารอบแปดคันครับ คราวนี้คู่นี้เป็นคู่สุดท้ายครับ ในรอบสิบหกคันว่าใครจะเข้ารอบ
เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
แบงค์เจอแบงค์ครับ แบงค์ก้านยาวกับแบงค์พระรามห้า
พระรามห้าครับ
เรื่องของแบงค์ครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าท้าย ที อาร์ ท้ายเก้านิ้วจะผ่านเข้ารอบต่อไป คันสุดท้าย ที่จะได้เข้ารอบแปดคันครับ
ไดเวอร์ บีทองเอทอง
หนึ่งเก้าสองแปดหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ครับ
ม้วนเดียวแต่ม้วนเดียวยกเข้าเลยไม่น่ามีอะไรผิดพลาด
เมื่อกี้ออกอุบไปครับ
หวานเจี๊ยบเลยครับแท็กบีครับ
สิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับสิบจุดเจ็ดหกหกครับพระรามห้าครับแบงค์พระรามห้า
ทีมงานท้ายยาครับกระโดดหินมีเสียงครับ ดีใจครับ
แท็กเอออกรถครับออกรอบเจ็ดสองและหนึ่งหกเก้าครับ
เข้ารอบแปดคันครับ อันนี้รอบแปดคันนะครับ
หนึ่งเจ็ดสองนะครับหนึ่งเจ็ดสองเป็น
track A ครับอู่ A and Pop คลองเจ็ดครับ
ต้องเปลี่ยนรายชื่อแล้วล่ะถ้างั้นครับ
ส่วน track B ครับอู่แม็กแม็กซิ่งครับ
เปลี่ยนรายชื่อแล้วล่ะ
รอบแปดคันตันหก
ดูเจริญผลครับเอ้ยไม่ใช่ดิเป็นปฏิพลใจบุญถูกแล้ว
เออเบส
ปฏิพลใจบุญ
เบสเข้าไปแล้วฮะ
เออเป็นปฏิพลใจบุญถูกแล้ว เกสซีบีทูครับเอ็นบล็อกของเจ็ดบังเอคาร์บอนตั้มนักซิมัสซิเกอร์ครับ ส่วนทางด้านแท็กบีครับหมายเลขหนึ่งเจ็ดสองครับปฏิพลใจบุญครับ เอส แม็กแม็กซิครับเอพีทางมูลแก่น้อยบางส่งที่รองครับ
รอบไปนะคู่แรกครับ
หนึ่งหกสองศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง track B ครับหนึ่งห้าครับ มาดูครับใครจะเข้ารอบสี่คันครับ สิบจุดหกหกแปดครับ สิบเอ็ดสองสามสองครับ
เทอร์โบขาดหรือเปล่าครับควันขาวครับ
อูเอแอนป๊อปครับ
เกือบสี่ร้อยเมตรครับ
ควันแต่กระชากออกไปดีกว่าครับ
A เหมือนเทอร์โบจะแตก
โอ้โห
โอ้โห
ควันเรียบร้อยแล้วครับ เป็นแบบไฮบริดเพราะว่าอย่างไป
พาร์ทปู่พัด
รายการ circuit เนี่ยกระบะเขาจำกัดเรื่องควันใช่ไหมอ่าเลนเอครับพี่วันหนึ่งแปดสี่ครับ
แอน พด
หมายเลขหนึ่งแปดสี่นะครับ หนึ่งแปดสี่ที่เป็นนนทพัฒน์ คำสิงห์ครับ ช่างพาร์ทอู่พจน์
เจอกับหมายเลขหนึ่งเก้า
ทวีโชคผลไม้ครับ
เจอหมายเลขหนึ่งเก้าสองแท็กบีครับ
หนึ่งเก้าสองนะครับเป็น
เอป๊อปคองเจ็ดครับ
ธรรมทัศน์เพิ่มสุขครับตั้มนักแข่งป๊อกเอ็นบางเอกคาร์บอนครับ
ป๊อปคองเจ็ดชนะเพื่อรอบสี่ แพ้ กลับบ้าน แล้วก็พร้อมแล้ว ยกมือแล้วออกตัวไปแล้วยังรอแป๊บหนึ่ง
หัวใจสีม่วงมาบานเลยครับ
หนึ่งหกเก้าเก้าหนึ่งหกสี่ห้าครับ
โอ้
ดูครับ A หรือ B ครับ
โอ้มียืดมียืดมียืด
ตีนะ
นะครับ
สิบจุดหกหนึ่งหก สิบจุดสี่สี่ห้าครับ เอ แอนด์ ป๊อปเข้ารอบครับสองร้อยยี่สิบเอ็ด
ท้ายก็ตัวออกช้าไปสักหน่อยครับ
สองร้อยยี่สิบสองครับ
คู่ต่อไปครับขยับมาเลยครับหนึ่งเก้าเจ็ดครับ
track A ครับ อู่ช่างโดครับ
ตัดด้า หนึ่งเก้าเจ็ดเลือกบีครับ
track B ครับโปรพัท
เก้าเจ็ดเลือกบี
คู่นี้มาเจอกันได้ใบรอบ สิบหก คันมานะครับ ก็ดูคู่นี้ใครจะเข้ารอบสี่
ครับโจ้เจริญยนต์ครับ
คันครับ
ว่า ไม่แน่ว่ะ
ว่า เข้า
เออ
อารมณ์จะผ่านเข้ารอบสี่คันสุดท้ายเป็นคันที่สาม โด่งเจริญยนต์หรือชัยว่าวโป พัด
หนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหกหก
นะครับดูครับไฟสุขครับตอนนี้เหลือบครับ
track B ออกเสียการหน่อยนะครับ
เอเหลือบเอเหลือบและดูเวลาครับเหมือนจะไม่ทันครับโอ
มาดูครับ A หรือ B ครับ สิบจุดสามห้าแปด
้
สิบจุดห้าห้าหนึ่งครับ
ทับโดครับสิบจุดสามครับ
ช่างโดครับเข้ารอบสี่คัน
โอ้โหช่างผลของเอกตั้มคันซิ่งจูนบายป่าครับ
และทางด้านแท็กบีครับหมายเลขหนึ่งหกศูนย์
นัทพงศ์กับแก้วครับแบงค์พระรามห้าแบงค์น้ำแข็งเสียนุ ดี แอล เอาละครับเดี๋ยวมาดู
มาดูฮะรอบแปดคันคู่สุดท้าย
เอาละครับมาดูครับเอแบงค์มหาชัยครับทางด้านแท็กบีครับแบงค์พระรามห้าครับ
หนึ่งแปดเจ็ดเก้าครับ หนึ่งหกหกเจ็ดครับโอ้โหใครว่าว
ออกไปและเคาะครับเรียบร้อยครับแบงค์ครับ
เรียบร้อยครับยกไปแล้ว
แบงค์พระรามห้าครับได้ผ่านเข้ารอบสี่คันครับ
สิบจุดหกหนึ่งห้าครับ แบงค์พระรามห้าเข้ารอบสี่คันครับ
ถ้ากับว่าล้นผ่านเข้ามาในเบอร์กับหนึ่งเก้าสองครับ
หนึ่งหกเก้านี่เป็นสมคิดธรรมนัสครับเกต เค เอฟ อะไรยนต์ครับ เอ แอน บ็อกของเจ็ด เอ สองหนึ่งเก้าสองเอมหารักษ์เพิ่มสูงครับ
คู่นี้เจอกันเองครับคนขับคนละคนครับ
ตั้มคาซิ่งครับ ตั้มคาซิ่ง
ชนะชิงหนึ่งแพ้ชิงสาม
เค เอฟอะไร ยนต์ต่างกันนะอ้าว ขึ้นไปคิดดูใบรางวัลก่อนเท่าไหร่จะได้รู้นี่ของพี่เห็นป่ะเดินดูดิ กระแตโปะ กูก็เลยรู้มีเรื่องอะไรถ้าเสื้อตัวเดียวเนี่ยกูซื้อให้
Semi-final คู่แรกครับ มาดูกันว่าใครจะได้เข้า
หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์สามครับ มาดูครับ ซี พี คูหรือตั้มคาซิ่งครับ
โอ้
สิบจุดห้าเจ็ดเจ็ด สิบจุดสี่หกเก้าครับตั้มเข้าไปชิงที่หนึ่งครับ
โอ้ยนะเชื่อไหมผมบอกแล้วผมไม่ยอมยังไงก็ต้องวิ่ง
ซีพีคูเข้าไปชิงที่สามครับ
ปูเลี้ยวได้เลยครับ พอรอบครับแท็กเอครับช่างโดเจริญยนต์ครับส่วนด้านแท็กบีครับแบงค์พระรามห้าครับ
ชนะเพื่อไปชิงอันดับที่หนึ่งครับ
หนึ่งห้าแปดศูนย์ครับหนึ่งหกสองแปดครับ
โอ้โหเอาแล้วดูทางทางแล้ว
สิบจุดสองหนึ่งเจ็ด สิบจุดสี่หนึ่งห้าครับ
โอ้ครับแบงค์ครับยืนเหงาเลยครับ
ช่างโดเข้ารอบครับ เข้าไปชิงที่หนึ่งครับ ช่างแบงค์ชิงอันดับสาม
ห้าเป็ดน้ำแข็ง
คู่ชิงที่สามครับ
เจนุบีเอลไฟอินเตอร์แข่ง แบงค์พระรามห้าเป็ดน้ำแข็งเจนุบีเอลเอนจิเนียริ่งครับเจอกับทางด้านของสมคิดธรรมนะครับเอทีวีคูเอ็นบล็อกเจ็ดบังเอกคาร์บอนตั้งคาซิ่งบัสซิเตอร์ครับ
หัวใจสีอะไรฮะส่งมาเลย
เอาครับ
หนึ่งหกสี่เก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์หกครับ โอ้โห ใครว่าเอ่ย
โอ้น่าจะมีปัญหานะครับ
สิบจุดสามเก้าห้าครับ แท็ก
แบงค์พระรามห้าครับรับอันดับสามไหมครับ
แบงค์พระรามห้ารับที่สามครับ
เดี๋ยวดูครับ
คู่ชิงที่หนึ่งในรุ่นตันหกครับ
ดวงดีมาตั้งแต่แรกนะครับดวงดีโดยที่ได้บายมาทะลุไปถึงรอบชิงอันดับที่หนึ่งครับ
แต่สมศักดิ์ศรีครับคู่
สมศักดิ์สมศรีเหลือเกิน
หนึ่งหกหกห้าหนึ่งหกสี่หกครับ
ไปหมดเลย
ดูครับ A หรือ B ครับ
ยืดนะครับยืดนะครับไปนะครับเรียบร้อยครับเอบอก
สิบจุดสามแปดเก้าครับ
สิบจุดสามแปดเก้าครับ
รับอันดับสองครับช่างโดครับแท็ก
ขอแสดงความยินดีกับทุกอันดับด้วยครับผมในรุ่นนี้
อูเอเอ็นป๊อปคองเจ็ด
แล้วคู่ที่หนึ่งทำไมตัดเป็นได้สิบจุดไหน
รับอันดับหนึ่ง